สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาภยากุลค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวสุภานีแก้ว ดิฉันชื่อนางสาวณชาน้องค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนันทิดามหาประเสริฐค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวมนัสยาพิมพิสัยค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวธนชาใส
วันนี้พวกเราจะมาทำแบบฝึกกิจกรรมที่ ห้าจุดสิบ ค่ะ เรื่องแบบจำลองแหล่งกักเก็บปิโตรเลียม อุปกรณ์นะคะก็จะมีน้ำเปล่า และอันนี้จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ แต่เราเอาไปละลายในน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเนยค่ะ เป็นเนยเทียม แล้วก็จะมีทราย แล้วก็จะเป็นดินน้ำมันนะคะ แล้วก็จะมีตะเกียงแอลกอฮอล์สองอันค่ะ แล้วก็บีกเกอร์
วิธีการทำนะคะ เริ่มแรกคือเอาเนยมาทาตรงก้นบีกเกอร์
ถ้าทาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็นำทรายมาเท ต่อไปนะคะนำน้ำผสมสีเทจนท่วมทราย เมื่อเทเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำดินน้ำมัน แปะลงตรงบีกเกอร์ใบหนึ่ง
นี่นะคะพอเอาดินน้ำมันเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะคะ เอาน้ำใส่ลงไปบนผิวดินน้ำมัน เอาแค่ท่วมนะคะ
ต่อไปนะคะก็เอาบีกเกอร์ทั้งสองบีกเกอร์นะคะ ขึ้นบนตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ให้ความร้อนแล้วก็รอดูการเปลี่ยนแปลง
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
One hour later.
で癒し抜きでふわふわりふわふわる、あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり、あなたが笑っている、それだけで笑顔。
จากกิจกรรมเนยเทียมในบีกเกอร์ใบที่หนึ่งเคลื่อนที่ถึงผิวน้ำได้ แต่บีกเกอร์แต่เนยเทียมในบีกเกอร์ใบที่สองไม่สามารถเคลื่อนที่ไปถึงผิวน้ำได้ เนื่องจากมีชั้นดินน้ำมันมาปิดกั้นไว้เหมือนปิโตรเลียมในธรรมชาติ ที่ถูก ที่เกิดขึ้นจะเคลื่อนที่ขึ้นสู่ผิวโลก แต่เนื่องจากมีชั้น มีชั้นหินปิดกั้นไว้ทำให้ ปิโตรเลียมสะสมตัวอยู่ใน หินกักเก็บได้
せなの。